Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ขอแสดงความยินดีกับรางวัลด้วยนะคะชื่อรางวัลเต็มๆว่า
ขอบคุณครับ
รางวัล LGBTQ+
เซเลบริตี้นะครับแห่งปี
Celebrity เดี๋ยวให้เขาพูดดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นคนประกาศ
นี่ ค่ะ โอ
เพราะผมเป็นคนประกาศค้
วันนี้
คุณประกาศ
รับเอาถือเลยครับ
เอา เดี๋ยว
ค่ะ
เอาแบบ
อย่าทำอย่างนั้น
<laughs>
รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัล LGBTQ+ Celebrity ได้แก่
แล้วคุณประกาศชื่อว่า
ป๊ายปายโอริโอครับผมเล่น
น
ใช่
ี่
ใหญ่มากเพราะว่ามันคนสุดท้ายรางวัลสุดท้ายไง
ครับ
แล้วคนก็รอคุณอย่างหนาแน่นเลย
ป๊ายปายโอริโอครับ
ใช่ครับ
นะคะความรู้สึกป๊ายปายเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็ขอบคุณมายาทีวีอวอร์ดนะครับปี 2024 ที่ตามจริงนุกปายมีชื่อเข้าชิงหมดเลยของนุกเข้าชิงสาขาลูกทุ่งด้วยแล้วก็มีสาขาคู่จิ้นแห่งปีด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ด้วย LGBTQ+ มันก็เป็นรางวัลหนึ่งที่บ่งบอกความเป็นปายมากที่สุดแล้ว สำหรับเพศทางเลือกนะครับก็ขอบคุณมายามากมากมากครับ
ค่ะคุณนุกล่ะคะความรู้สึกเป็นไงบัดดี้ของเราเนี่ยได้รางวัลนี้
ครับก็ยินดีกับเขานะครับผมก็อย่างที่เขาพูดเลยว่าบ่งบอกเป็นตัวบ่งบอกว่านี่ก็คือตัวตนของเขานะอะไรเงี้ยก็ ยินดีมากๆกับทางเดินทางเลือกทุกสิ่งทุกอย่างและรวมถึงรางวัลนี้ด้วยได้เป็นตัวเขาจริงๆและตอนนี้เต็มๆแล้วนะครับขอบคุณ
ใช่ครับ
นี่นะคะเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยด้านล่างรอคุณอยู่เยอะมากบรรดาแฟนคลับ
ใช่ เขามากันตั้งแต่ตี 5ครับวันนี้ใช่ครับ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็รางวัลนี้ก็มาจากเขาด้วยเพราะว่าทุกๆคะแนนโหวตเขาร่วมกันโหวตมาให้ได้รางวัลนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารัก
ครับ ครับ
ทุกๆคนเลยครับผม
นุกล่ะคะ
แล้วไม่ใช่แค่รางวัลของปายนะ
ค่ะ
อ๋อ
รวมถึงสาขาที่นุกได้เข้าอันนี้เขาก็ช่วยกันโหวตเหมือนกันโหวตได้ยินข่าวมาว่าโหวตหนักโหวตเยอะมากๆนั่นแหละก็ต้องขอบคุณพี่ๆ
ค่ะ นะคะ
FC ทุกคนด้วยรวมถึงรางวัลของปายด้วยก็ยินดีกับปายด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่ อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับอยากจะบอกอะไรกับคนที่รักนุกปายบ้าง
อ่ะคุณปายเป็นตัวแทนบอกเลย
ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอย
ครับ
support เราเสมอมาในทุกๆช่องทางเลยรางวัลนี้ก็เปรียบเสมือนทุกๆคนทุกๆคนมีความรักที่อยากมอบให้เราเป็นรักที่บริสุทธิ์ที่มอบให้แก่พวกเราทั้งสองคนเสมอขอบคุณความรักดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหนขอบคุณมากๆครับ
ยินดีกับคุณป๊ายปายโอริโอ
เย้
สุดท้ายนี้นะฮะอยากจะบอกอะไรกับพี่ๆทีมมายาทีวีของเราบ้างที่จัดงานดีๆแบบนี้
ก็ขอบพระคุณนะครับพี่ๆมายาTV รวมถึงทีมงานทุกๆคนเลยนะครับที่เอ็นดูในตัวนุกในตัวปายนะครับผมแล้วก็ทุกๆปีที่ พูดได้ว่ามีชื่อพวกเราเข้าชิงเนาะ มีชื่อพวกเราเข้าชิงในทุกปีพวกเราก็ยินดีและดีใจมากๆครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกนะครับ ในปีต่อๆไปแล้วก็งานต่อๆไปครับ
ครับ ฝากรางวัลปีหน้าด้วยนะครับ
จองไว้เลยนะจองไว้เลยนะ
อันนี้เขาฝากอะไรนะ
รางวัลปีหน้า
เขาฝากรางวัลปีหน้าแต่ตอนนี้เขาได้ถือแล้วแต่ผมไม่มีรางวัลถือเลยพี่
อ่ะถือไปก่อนถือ
ไม่
ให้ถือ
อันนี้ก็คือของเพื่อนแต่ผมอยากจะถามพี่มีสัก400-500ให้ผมได้ถือกลับบ้านไหมพี่
เดี๋ยวพาลงไปข้างล่างค่ะนะฮะคาดว่าน่าจะมีหลายรางวัลเลย
เออได้รับรางวัลแน่นอน อืม
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะตบรางวัลกัน
ครับ
เออ
อยากได้ถ้วยแบบนี้ครับ
นะฮะ เอาอย่างนี้ก่อนมีคนฝากถามมาเห็นบอกว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ร่วมกันโปรเจกต์อะไรยังไงคะ
ครับ ใช่ครับ เอาคุณไปโปรเจกต์อะไรฮะ
เป็นโปรเจกต์ผลงานเพลงใหม่ครับผมโอ้โหกับค่ายยักษ์ใหญ่
อืม
ค่ายยักษ์ใหญ่
ด้วย ใช่ครับผม
X กับค่ายยักษ์ใหญ่เป็นผลงานเพลงของนุ๊กปายเป็นเพลงคู่ที่เราไม่ได้ทำเพลงคู่มาน่าจะเกือบ3 ปีแล้ว
ใช่ครับ แต่มาปล่อยประมาณ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้แน่นอนครับได้รับชมพร้อมกันทั่วประเทศแน่นอนครับ
เร็วๆนี้แน่นอน ครับเร็วๆนี้ไม่เกินพรุ่งนี้แน่นอนครับ
โอ้ยไปฟังกับใครเนาะ
แนวเต้น หรือแนวซึ้งหรือแนวอ้อนหรือแนวไงั
ม นอยู่ในเพลงหมดเลยทั้งอ้อนทั้งอ้อนทั้ง
ค่ะ
dance อะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้ dance เกินไปและอาจจะไม่ได้อ้อนเกินไปมันจะอยู่ในแนว R&B ที่แบบติงติง ติง ติง
ที่ได้ฟังเหมือนแบบลูกทุ่งไปแล้วนะครับเนี่ย <laughs> เอ๊ะเจอเออเอ้ยมันเจอเอออะไร
โอ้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  โอ้ โอ้รอฟังแล้วกันฮะ
รอฟังครับ
ฟังได้เมื่อไหร่คะ
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้
ใช่ครับ
ครับผม
ปีหน้าไปเลยค่ะ
ยัง
ไม่นานเกินัเร็วๆนี้
ย ง ตุลาปะตุลาไหมคะ
ประมาณ
ยังพูดไม่ได้แต่ประมาณนั้น
ประมาณละกันนะฮะ
ต้องรอฟัง ไม่ตุลาก็พฤศจิกา
ตุลาพฤศจิกาไม่ก็ธันวา
ไม่ก็มกราปีหน้าครับอะไรเนี่ย
ไม่ต้องปล่อยแล้วถ้านานขนาดนั้น
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลิศจังเลยอ่ะมีคนส่งคำถามมาให้หนูไง บอกไม่ได้บอกว่ามีหลายโปรเจกต์มาก หลังแฟนคลับเขารออยู่ถูกไหมโอเคโอเค
อ๋อเดี๋ยวไปหาอยู่แล้วเดี๋ยวไปจุดรวมคนเดี๋ยวไปเจออยู่แล้ว
โอเค